สบายดีพี่น้องสบายดีรอบค่ำบัดนี้ เจซีคุณมาปักซอง ก็เลยมาแวะเจล้านนะแต่มื้อนี้คือสิบ่ได้นอนนำนางดอก นางอยู่อยู่บนนอกค่ะ อะไรพนักงานต้อนรับ อยู่สายทำไมถึงเงียบจังเลย ชู ชู ชูชู แทมแทมแทม ได้อะไรสวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
มาเยี่ยมมาเยียนนานแล้วไม่ได้เจอเป็นยังไงสบายดีไหม
สบายดีคือเก่า
คุณเตรียมตัวจะไปไหน
สิเมื่อบ้าน
เอาเหรอ คุณจะเข้าบ้านเหรอ ลุงอ้วนได้สะ
ลงสวนคือบอก
โอ้ โอ้ยเมื่อยม้อยซอยเหม็นฝนตกแห้งนะทางนี้
แห้งจนว่า น้ำทักรู้
เออเป็นอะไรมันจังรู้
อ้าวอันนั้น ที่คนเป็นเป็นตันตันท่อแป๊บมันนะแบบว่ามันมันระบายบ่ได้น้ำนะแบบมัน ฝนตกแห้ง
โอ้เลยสิเมื่อยังเมื่อนอนบ่เมื่อบ้านนะ
มันก็เลย บอกเขาเสมออันบุสมบุษาแล้วก็เขาก็ออกมา
วันอะไร อ๋อวันพระเนาะ
Yes sir
ยออย่าอย่า ฉันก็จะต้องลงเหมือนกันนั่นแหละวันนี้ก็ได้ก็ขึ้นมาจ่าย ตังหัวหน้าแล้วก็มาแวะมาเวียน เป็นมานั่งมองตาเออเดี๋ยวแป๊บนึงฉันไปเอาของฝากก่อน
ขอบใจ
นี่ค่ะ ของฝาก
ขอบคุณค่ะ
หมวกค่ะหมวกอีโมงค่ะเอาใส่ดูสิคะว่าสวยไหม
เธอซื้อให้ฉันเหรอ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะให้เธอ
ใส่แล้วจะได้หน้าไม่ดำไงทำทำสวนไง
ให้เธอร่ำร่ำรวยรวยปังปังเฮงเฮงๆนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอให้อยู่ดีมีแห้งก็พอแล้วค่ะ
โดย
ร่ำรวยเอามาทีหลังขอให้ฉันสุขภาพแข็งแรง
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
<laughs> ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยกับสุขภาพ
ฉันเหนื่อย
ฉันโดดดงดงไปโลด
ฉันเหนื่อยฉันก็สู้ซนทุกวันนี้ฉันก็
ก็นั่นแหละ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่กระเทยจะไม่ยอมแพ้
เออ
<laughs> เราจะสู้ไปด้วยกัน <laughs> มื้อนี้ก็เป็นโลกาซะเจ๊เจี๊ยบ เจ๊ออกมาได้ขึ้นมาบ่นั่งดำนาบ่
ขึ้นขึ้นแต่
อ้าพี่น้องคือโจรขึ้นมาทันทีเลยค่ะ นางบอกว่าเวลาทำสวนแล้วหน้าจะได้ไม่ดำ
นี่คือบอกสมขีด
<laughs> ไผ่บักสมคิด
โจร
<laughs> ตอนนี้นางกำลังจะออกไปล่านะคะ นางกำลังจะออกไปล่าผู้ชาย บักใดขัดขืน มึงต้องโดน
ต้องโดนแบบนี้ เขย่าเขย่าเขย่า
<laughs> เธอเสียงอะไรอยู่ใต้วางขาบ่ จกออกมาเดี๋ยวนี้
ขโมยผูกออกมาเดี๋ยวนี้
<laughs> โจรอีหยังอีอีนี่โจรหาสิบพันบ่คะ
โจรห้าร้อย
<laughs> หาสิบพันว่าไป หายใจแล้ว
ของไม้เมนซี
<laughs> เหม็นขี้เจ๊กนางว่า
ขอบคุณนะคะ
บุส้มบุซ่าแล้วก็ออกมาบอกกับเข้าบ้านแล้วกัน
จ้า
อ๋อ
นี่เพิ่นสิใส่ เอาหมวกกันน็อกเลยด้วยนี่
เข้าบ้านเลย ค่ะเลิศค่ะสวยค่ะ สวยจริงๆจะไม่พาลงไปชมสวนหน่อยเหรอ แป๊บหนึ่งแล้วค่อยไป ไม่ได้เจอนานสวนครัวเป็นจังใด
เธอจะนัดสิมื้ออื่นคอยกลับ
พยายามค่ะอุ้ยฉันก็ยังยากหญิงฉันก็ ยามมื้อเช้าก็งัวควายนะเอื้อยก็ให้มาง่อยอยู่
อ้าวลุงอ้วนที่อยู่ในสวนนี่
เหรออ่ะเธอรีบเหรออ่ะอย่างนั้นฉันก็จะไปหาลุงอ้วนแล้วนะ
จ้า
เธอก็กลับบ้านขับรถดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบใจ
สวัสดี สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นวัวลุงอ้วนพี่น้องเอ้ย อ่ะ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  มองตอนนี้มาตามหาลุงอ้วนอยู่ค่ะ ลุงอ้วนเข้าสวนคนเดียว เจล้านจะกลับบ้าน วันพระวันนี้เจจะไปบุส้มบุซ่าเพิ่นบอกว่า ลุงอ้วนอยู่ตรงไหน พักเจล้านกะ อันนี้ กำลัง นั่งถอนหญ้าถอนยุกออกให้พี่น้องเอ้ย กำลังถอนหญ้าถอนยุกค่ะนางสิลงใหม่แต่ช่วงนี้ฝนมันเร่ง เร่งมากเลยค่ะ หลายวันแล้วไม่ได้มาแวะมาเวียนนาง อยากน้ำหนทางพี่น้องเอ้ยทางกับเปื่อน อ๋อนั่งอยู่แปลงหนึ่ง ผักเจร้านก็เหลืออีกแปลงหนึ่งค่ะ แปลงยาวเหยียดเลย แปลงนี้เหลืออีกนิดหน่อย คือสิพอได้ขายอยู่มั้งนะคะ
อ้าว สบายดีจ้า
<laughs> อยู่นี่เอง
มาเมื่อไหร่จ้า
โอ้ยขึ้นมา ธุระแล้วก็เลยมาแวะมาเวียนแต่วันนี้คือจะไม่ได้มา นอนด้วยค่ะเลยมาแวะ
ไปบ่าวไปยังดิ
เอามันยากลุงอ้วนเอื้อยเบิ่งงัวอยู่ผู้เดียว ยามมื้อเช้าก็ต้องเดิน นั่งแห้งกับมาง่อยอยู่ เสียหญ้า
แต่ละ แต่ละคือฮอดเธอมากมาก
ค่ะก็คิดฮอดนั่นแหละก็เลยมาแวะ ก่อนจะลง อันนี้จีลงมาอีกแล้วบ่
สิลงไม้พรวนดินแต่พรวนไม่ได้มันดินเปียก
โอ้ มันเหนียวเนาะมันติด
มันเหนียวเห็นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาด้วยชีวิตของพ่อใหญ่อ้วน
แล้ว
คนสวน
ไออยู่แปลงพุ่นได้ได้ขายน้ำอยู่บ่ โอ้
ขายกับบ่ปานใดเฮ้ย
ก็เรื่อยๆโลเท่าไรล่ะขึ้นอยู่บ่
โลละยี่สิบ
โอ้ก็ยังขายอยู่เนาะ
โลละสาว
อืม
ไม่เห็น
เอ้าแล้วเนี่ยขวบเก้าในโต๊ะมาอีกได้ในฝนเนี่ย
ไม่เห็นสวนนะพ่อใหญ่อ้วนคนสวนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ผู้ใดดูคลิปเจซีกับกดไลค์กดแชร์ให้เจซีเด้ให้เจซีมีไปส่งเปอร์เซ็นต์เด้
ค่ะ
กดแชร์ให้พ่อใหญ่อ้วนคนสวนหน่อยเด้อ ทำสวนอยู่เบิดปีแต่บ่มีตังค์จะจ่ายนะจ๊ะนะจ๊ะ
ก็ยังพอได้ใช้ค่ะ มันคืออาชีพของเรา
คืออาชีพของเราไม่ทำก็ไม่ได
อื้มเจ้ล้านเพิ่นสิเมื่อบ้าน
เห็นกันละบ่
เออเพิ่นกำลังเมื่อโอ้ อะไรอ่ะ ไม่หยังเนาะไม่หยังเนาะ
ว้าจะไม่เห็นละเอียดเลยนะ
เฮ้อ
ที่ตั้งโป่งเลงสามคู่
เหรอ
อืมขาอีซีมา
นางสิเตรียมการบ่
ฮะ
นางสิเตรียมการ
ขาอีซีมาบ่ได้ก็เอสเวเลยดิ
<laughs> ให้มันว่างๆก่อนอ้อยเมื่อยนำ งัวนำควายนี่
เออ
เอื้อยก็ มื้อนี้ก็บ่แม่นเมื่อยเลยบ่หน้าหิวอยู่
เป็นอย่างไร
โอ้ยของนางบ่ได้อยู่ดีมีแฮงเนาะนางก็น้อยเมื่อยน้อยยางอยู่หั่นล่ะ
จะมุนมัดนะเฮ้ย
อืม จักสิว่าจังใด
บ่ซี
แต่ละมื้อซื้อชีวิตไปอยู่ เออเออขอบคุณค่ะ
กูเฮ็ดอันนั้น กูกู กูไล่สดแต่บ่ได้บ่ได้สมัครเป็นเพื่อนเขาแล้วเขาดูบ่ได้บ่ บ่
ค่ะ ฮะ
เขาว่าบ่ได้สมัครเป็นเพื่อนเขาแล้วเขาดูบ่ได้บ่
อันใดไลฟ์สด
เออ
เอากับผู้เฉพาะแต่ผู้เป็นหมู่เฮานั่นแหละเขาก็จังเห็น
จักแล้ว ลูกกูคือเบิ่งบ่ได้ซั่นนะพวกเจ้าบ่ได้หับเป็นหมู่เฮาเพิ่นว่า
เอาก็เป็น เอาเอออะไรแชทซื่อๆเอาคือว่ารับอยู่
เสร็จซื่อๆบ่
เหรอ
แล้วก็ให้เจซีเห็นให้บัดเพิ่นขึ้นมาเพิ่นว่าคันเจซีบ่มาก็ พอลงวัดก็ยังว่าพอ
เจ้าก็ส่ง Messenger ให้เพิ่น
ได้เฮ็ดเบิ่ง รูปอันนั้นได้อยู่แล้วรูปอัน
ป๊าดจะแม่นเอา
รูปนิ่งนะ
อืม
แบบเฮายังไล่ตัวเขาอยู่เว้าอยู่หยังแล้วก็
อันนี้คือรถขนส่งสินค้าค่ะมีแต่ผักเหรอ
จ้า กะลำกะลำ
มีแต่กะหล่ำกะหล่ำปักเซ่กะหล่ำปักเซ่
กะลำปักเซ่กะลำปักเซ่
ส่งไปเวียง ของลุงอ้วนนี่ส่งแต่ในตลาดบ้านเอง
ตรงนั้นตลาดปากซอง
เออบ่ได้ส่งบ่ได้ส่งเวียง โอ้ยฮ้อนเอาแต่ได้พี่น้องเอ้ย
เมื่อแรกก็โยดลงมาอีก
แม่นละ ช่วงนี้น้ำ กำลังจะท่วม <laughs> ขันได้ตกแล้วก็อยากน้ำอยู่นะคะ ฟ้าแจ่มแจ้งแบบนี้แล้วมันจังฝนมันตกนะ
มันนะ มันเอากูไปบ้านนั้น
โอ้ตะเวนก็ค่อยค่ำเลยล่ะลุงอ้วนเอ้ยสิได้ลงเลยแหละ
บ้านนาหัวคำ มื้ออื่นก็สิไปอีกนี่
สามโมงสิสี่โมงแล้วพี่น้องค่ะเจซี่ก็สิได้อวยลาลงอำลาลงอ้วนอีกแล้ว
เจซีก็อวยลาลงแล้วจ้าขอบคุณมากๆ
มื้อหน้าจังสิขึ้นมานอนนำค่ะ วันนี้ก็ขึ้นมา จ่ายเงินหวยค่ะ
ถึงเลขบ่เฮ้ย
หัวหน้าเรียกโตกันเลย เป็นหนี้เข้าหลายเลย
มื้อหน้าว่าถึงเลขหังว่า
จะ เมื่อใด
ชาวอันไทยบัสันยูว่า
เออถือโอ้ยจักสิว่าได้ได <laughs> ถือเลข เบิดปีเป็นหนี้บ่เศร้า <laughs> สิว่าซะ
อ่า
คลิปนี้ก็สิจบไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามลุงอ้วนเจ้ล้านเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อแหละเพิ่นเป็นจังดาอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงอยู่
อยู่ดีมีแห้ง
แซ่บกินนัวอยู่บ
กินแซ่บกินนัว
่ จ้ะ เจออกก็บ่ได้ขึ้นมาหาบ่
ทำสวนเหมือนเดิม
เจออกขึ้นมาบ่
เจอกับมากับบริยู
จ้ะ
เอื้อยโสดค่ะเอื้อยแดง
ให้ลุงอ้วนเพิ่น เสียหญ้าของเพิ่นต่อไปนะพี่น้องคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นมาช่วยค่ะขึ้นมาแวะเยี่ยมเฉยๆคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องไปแล้วค่ะขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจให้ลุงอ้วน เจล้านเจสีคือเก่าแล้วพี่น้องเอ๋ยหักแพงคือเก่าค่ะมีโอกาสก็สิขึ้นมานอนน้ำเพิ่น
จ้า
แต่ว่าช่วงนี้ยังยาก น้ำงัวน้ำควายนี่แหละ ไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายสิได้กลับลงบ้านเลยหาฮอดบ้านกับ ปุ้ย สิบ่ห้าโมงผมบอก ไปเลยเด้อลุงอ้วนเด้อกลับก่อน
อ้าวโชคดีโชคดีสบายดี อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
โด ย